สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ ทำง่ายทานอร่อยนะคะ พี่น้อง ก็คือกุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ ส่วนผสมของเยาจะมีหยังแน่ค่ะ พี่น้อง หนึ่งก็คือมีกุ้งค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วอย่างดีค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ หัวหาง เยาจะเอาหัวมันไว้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าเพื่อได้ดูดได้หยัง ปกติเฮ็ดให้เจ้านายจะเอาหัวออกเบิดละค่ะพี่น้อง แต่ว่าเสียดายหัวมันค่ะ มันหลายๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีกระเทียมสับ พริกชี้ฟ้าสับ รากผักชีสับ แล้วก็ต้นหอมซอยเนาะค่ะ คือที่จริงนะคะ พี่น้อง เขาเจ้าจะใส่พริกเผ็ดๆ นะคะ พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูจินดา อิหยังก็ได้ค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินเผ็ดค่ะ ก็เลยได้พริกชี้ฟ้าที่ล้างเอาเม็ดออกเรียบร้อยนะคะ เฮาสามารถดัดแปลงได้ค่ะ ให้ถืกปากคนกินเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาเบิ่งวิธีการทำ ส่วนกุ้งของเยานะคะ พี่น้อง ก็ล้างด้วยแป้งมันเนาะค่ะ คลุกเคล้าด้วยแป้งมัน ถิ่มไว้ 5 นาทีค่ะ ล้างออกค่ะ เพื่อให้กุ้งมันดึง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  ก่อนอื่นค่ะ เอากุ้งมาทอดในน้ำมันร้อนๆ ค่ะ ส่วนกุ้งนี่นะคะ พี่น้อง เฮาเยาบ่ได้ซับน้ำออกเด้อค่ะ ก็จะมีการกระเด็นแน่นะคะ พี่น้อง ให้พี่น้องมีเวลาว่างก็ให้เอากุ้งนี่ซับน้ำออกเด้อค่ะ เอาละค่ะ ลงไปทอดไฟแห้งๆ จวดจ้าดเลยค่ะ นี่ค่ะ ทอด ขอแนะนำว่ากุ้งนี่ค่ะ พี่น้อง ทอดให้มันสุกอีหลีเด้อค่ะ อย่าเอาแค่พอสะดุ้งนะคะพี่น้อง เพราะว่าบางคนสิคิดว่าเฮาจะเอาไปคั่วกับเครื่องต่างๆ อยู่ เอาพอสะดุ้งก็ได้ค่ะ พอสะดุ้งบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง มันจะทำให้กุ้งเราเปื่อย มันสิบ่สุกนะคะ เอาให้สุกเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทอดไปเรื่อยๆ จนสุก ค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ หลังจากทอดกุ้งแล้วค่ะพี่น้อง เราก็จะได้กุ้งที่เหลืองแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำมันใหม่ใส่ลงไปด้วยค่ะพี่น้อง น้ำมันเก่าที่ทอดกุ้งใส่บ่ได้ค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ากุ้งเฮ็ดให้น้ำมันดำนะคะ เมื่อกี้อะค่ะ เอาละค่ะ ตามด้วยกระเทียม ตามด้วยรากผักชี สูตรนี้ของเยานี่จะบ่ใส่พริกไทยเด้อค่ะพี่น้อง ตามด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ ผัดทุกอย่างให้หอมค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆ ผัดไฟอ่อนๆ ให้หอมกรอบนิดนึงนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ บางคนค่ะพี่น้อง เพิ่นจะบ่ทอดกุ้งก่อนนะคะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมัน มักไผมักมันค่ะ จะเอากุ้งลงไปผัดกับพวกนี้เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับเยานี่สิทอดกุ้งให้มันสุกก่อนค่ะ แล้วค่อยเอามาผัดนะคะ ขออนุญาตเติมน้ำมันอีกหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะ ส่วนน้ำมันนี่ก็มักไผมักมันเด้อจ้า หลังจากนั้นค่ะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ ให้ปรุงรสเลยค่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือ 1 ช้อนชาเด้อค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ปริมาณกุ้งนะคะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทรายก็ 1 ช้อนชา เอ้ย อีกหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าอยู่นี่กินหวานค่ะ หลังจากนั้นก็เติมชูรสลงหน่อยหนึ่ง เพิ่มความแซ่บความนัว เพราะว่าเมนูนี้มันเป็นเมนูใส่แต่เกลือค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เติมของหมู่นี้รับรองว่ามันจะเข้มโดด สำหรับความคิดของเยานะคะ เอาละค่ะ ผัดให้เข้ากัน หลังจากนั้นค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลย คนค่ะ คนหลายกุ้งเฮาก็สิหัวหลุดนะคะพี่น้อง เอาแค่พอดีพองามเด้อค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนตะหลิวก่อนค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ ค่ะ เฮาชิมกากมันก่อนค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือหยุม โอเค มีเค็ม มีหวาน มีนัวน้ำตาลแล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอม ใส่ลงไปเลย นี่แหละค่ะ เสร็จค่ะพี่น้อง กุ้งคั่วพริกเกลือง่ายๆ บ้านๆ สไตล์เยาคือเก่า เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเยาไปเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ง่ายแฮงค่ะพี่น้อง มีแค่เกลือ ชูรส น้ำตาลเอาอยู่ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง กุ้งคั่วพริกเกลือแสนอร่อยค่ะ นะคะ เฮ็ดคือเยาเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บ นี่ค่ะ กุ้งเอาไปทอดกับน้ำมันก่อนนะคะพี่น้อง ทอดให้สุกค่ะ แล้วค่อยเอามาคั่วกับรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกนะคะพี่น้อง พริก เฮามักเผ็ดก็ใส่พริกขี้หนูไปเลยค่ะ คั่วแล้วปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ชูรสนิดนึง เอาอยู่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เข้าเนื้อเข้าหนังดีค่ะ ในเครื่องนี่ค่ะพี่น้อง มันจะออกเค็มๆ นัวๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นวิธีทำง่ายๆ นะคะพี่น้อง บ่ยุ่งยากเลยค่ะ เฮาสามารถเฮ็ดกินเองได้เลยค่ะพี่น้อง ซื้อกุ้งมาราคา ถูกๆ นะคะ เอาแบบไซส์ถูกๆ นะคะพี่น้อง เอามาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะคะ เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีนะคะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะ ส่วนอยู่นี่เพิ่นบ่กินเผ็ด เยาก็เลยเลือกเอาพริกชี้ฟ้านะคะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมหอมๆ ค่ะพี่น้อง เวลาคั่วกับความร้อนค่ะ นี่ค่ะ กุ้งนี่ค่ะ ดึงๆ ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเยาไปล้างกับแป้งมันค่ะ จะมีความดึงไม่เหนียวนะคะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เฮ็ดแบบคือเยาเฮ็ดเบิ่งนี่ เพราะว่าเยาเฮ็ดนี่เยาก็เฮ็ดให้เจ้านายกินนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดค้าเฮ็ดขายเฮ็ดหยังนะคะ เฮาก็ได้กินนำ แต่ว่าเฮาก็ได้ฮู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจเด้อจากทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ มื้อนี้มานำเสนอกุ้งทอดพริกเกลือให้ดูค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ บ้านๆ เฮ็ดตามสไตล์เยาคือเก่าค่ะ นะคะพี่น้อง มาค่ะ ถือจานข้าวมากินด้วยกันแซ่บๆ จ้า